ชม นี่ฝีมือแม่เองนะลูก ลองชิมดูก่อนสิ
แม่ ลาบนี่มันไม่อร่อยเลยอะ
อ้าวเหรอ งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ทำให้กินใหม่นะ
อะไรของมึงวะ แม่มึงทำให้กินก็ดีแค่ไหนแล้ว มึงยังจะมาว่าแม่อีก ฮะ
แกจะทำอย่างนี้กับชมไม่ได้นะ
มึงกล้าตบกูเหรอ มึงกล้าตบกูที่เป็นเพศแม่มึงเหรอ เอาดิ มึงแทงดิ แน่จริงมึงแทงเลย มึงแทงดิ ไม่แน่จริงนี่หว่า แม่ อย่ามายุ่งดิ
แม่ขอโทษลูกนะ ที่ทำให้ลูกสองคนต้องทะเลาะกัน มันเป็นความผิดของแม่เองลูก
แม่ หนูบอกแล้วไงว่าอย่ามาแตะต้องตัวหนู หนูถามจริงๆนะแม่ แม่จะอยู่ที่นี่ไปอีกนานแค่ไหน แม่จะอยู่เป็นภาระของพวกหนูไปอีกนานแค่ไหนอะ แม่แบ่งเบาภาระไม่ได้เลยสักนิด กับอีค่ากับข้าวเนี่ย แม่ยังทำไม่ได้เลย
แม่เข้าใจแล้วลูก
นี่คุณแนทคุณทำงานผิดพลาดแบบนี้ได้ยังไง คุณรู้ไหมว่ามันทำให้บริษัทเสียหายมากแค่ไหน
ดิฉันต้องขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ เป็นความผิดพลาดของดิฉันเอง ดิฉันจะเร่งประสานงานกับลูกค้าและรีบแก้ไขให้ด่วนที่สุดค่ะ
คุณรีบไปจัดการให้เรียบร้อย คุณออกไปได้แล้ว มีอะไร ฮะ เดี๋ยวรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณแม่กลับมาหรือยัง
ยังเลยอ่ะคุณ ฉันว่า มันต้องเป็นวันนั้นแน่ๆเลยอ่ะคือ ฉันบอกแม่ไปว่าแม่เป็นภาระ
อะไรนะ คุณนี่นะ ไปไม่มีเวลาแล้วออกไปตามหาแม่ก่อน แม่
แม่ แม่คะ
แม่ แม่
แม่
แม่ครับ
อ้าวกลับมากันแล้วเหรอมามามานั่งกินข้าวกันก่อนลูก วันนี้แม่ทำแกงฟักอย่างสุดฝีมือเลยนะ ที่จะให้พวกเราทานน่ะ อ่ะ ชมลองชิมก่อนสิลูก
ค่ะแม่
เนี่ยแม่ไปหาว่าซื้อวัตถุดิบนะอย่างดีมาเลยนะลูกเพื่อจะมาทำให้พวกเรากินเนี่ย
อร่อยมากค่ะแม่
อร่อยงั้นก็ต้องทานอีกนะลูกทานเยอะๆเลย แต่แม่ตักให้นะจ๊ะ ทานเยอะๆเลยนะลูก
หนูขอโทษนะคะแม่ ที่วันนั้นหนูพูดไม่ดีกับแม่ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก หนูแต่งงานกับลูกชายของแม่ หนูก็เหมือนกับลูกสาวของแม่อีกคนนึง แม่รักลูกชายยังไงแม่ก็รักลูกสาวคนนี้อย่างนั้นเช่นกันลูก